nithaninlife เล่าชีวิตในนิทาน
สวัสดีค่ะ ยังดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวจากแหล่งข้อมูลที่เราได้รวบรวมมานะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจชีวิตแล้วก็บทบาทของตัวละครที่น่าสนใจมากๆค่ะ คือปรากฏทั้งในคติพุทธ แล้วก็วรรณคดีสำคัญเลย นั่นก็คือท้าววิรุฬหะค่ะ เรามีข้อมูลจากหลายมุมเลยนะคะ ทั้งจากบทความที่เล่าเรื่องท่านโดยเฉพาะจาก Blockdit อะค่ะ แล้วก็มีข้อมูลภาพรวมจากวิกิพีเดียเกี่ยวกับตำแหน่งจตุโลกบาล มีข้อความที่อ้างอิงจากพระไตรปิฎกโดยตรงด้วย แล้วก็ยังมีงานวิจัยทางวิชาการจากไทโจ แล้วก็ MCU eOffice ที่ช่วยให้เราเห็นภาพท่านในฐานะเทพผู้ปกครองได้ชัดขึ้นค่ะ เป้าหมายที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือ อยากทำความเข้าใจตัวตนของท้าววิรุฬหะให้รอบด้านเลย ท่านคือใครกันแน่ มีบทบาทความรับผิดชอบอะไรบ้าง ทั้งในมุมมองเทพผู้ยิ่งใหญ่ตามความเชื่อหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกมุมคือเป็นตัวละครที่มีปมมีอารมณ์รุนแรงในอีกเรื่องเล่าหนึ่ง แล้วเรื่องราวที่ดูต่างกันขนาดนี้มันสะท้อนแง่คิดอะไรให้เราได้บ้าง โดยเฉพาะกับผู้ฟังที่อาจจะอยู่ในช่วงวัย30-40 ปีกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวกันอยู่ค่ะ
ครับเป็นหัวข้อที่น่าคุยมากเลยครับ เพราะว่าการที่ท้าววิรุฬหกเนี่ยปรากฏในบริบทที่มันต่างกันมากๆเนี่ยทำให้เราเห็นมิติที่ซับซ้อนของตัวละครตัวเดียวได้ น่าสนใจทีเดียวครับ
งั้นเรามาเริ่มแกะรอยเรื่องราวของท่านกันเลยดีกว่าค่ะ อยากให้ช่วยปูพื้นก่อนเลยค่ะ ในภาพใหญ่ตามจักรวาลวิทยาทางพุทธศาสนา ท้าววิรุฬหกคือใคร มีตำแหน่งยังไงคะ
ครับ ถ้าเราอิงตามคติในพระพุทธศาสนานะครับท้าววิรุฬหกหรือในภาษาบาลีจะเรียกว่าวิรุฬหกเนี่ย ท่านเป็นหนึ่งในสี่เทพผู้ยิ่งใหญ่ครับที่เรียกว่าท้าวมหาราชทั้งสี่
ท้าวมหาราชทั้งสี่
ใช่ครับหรือที่เราอาจจะคุ้นหูกันมากกว่าในชื่อจตุโลกบาลครับผม
อ๋อจตุโลกบาล ชื่อนี้คุ้นมากค่ะ มักจะเห็นรูปปั้นตามประตูวัด หรือภาพวาดตามผนังโบสถ์ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
แล้วในสี่ทิศนี้ท้าววิรุฬหกท่านดูแลทิศไหนเป็นพิเศษคะ
ท่านรับผิดชอบดูแลรักษาโลกด้านทิศใต้ครับหรือทิศทักษิณ
ทิศใต้ ทิศทักษิณ
ครับแล้วก็นอกจากดูแลทิศแล้วเนี่ยท่านยังเป็นผู้ปกครองกุมภัณฑ์ด้วยครับ
กุมภัณฑ์
กุมภัณฑ์ซึ่งถือเป็นบริวารประเภทหนึ่งบางตำราก็บอกว่าเป็นอสูรบางทีก็ว่าเป็นยักษ์จำพวกหนึ่ง ลักษณะจะแบบ พุงป่องๆท้องโตๆเนี่ยครับ
อ๋อค่ะ ปกครองกุมภัณฑ์ฟังดูมีอำนาจบารมีไม่น้อยเลยนะคะ และภพภูมิที่ท่านอยู่ล่ะคะ คือที่ไหนเอ่ย
ท่านและท้าวมหาราชอีก3องค์นะครับสถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นที่เรียกว่าจาตุมมหาราชิกาครับ
จาตุมมหาราชิกา
ครับผม ซึ่งเป็นสวรรค์ชั้นแรกสุดเลยที่อยู่ใกล้โลกมนุษย์มากที่สุด ในบรรดาสวรรค์ 6 ชั้นที่ยังเกี่ยวกับกามคุณหรือชกามาพจรนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ที่ตั้งก็จะอยู่แถวๆเชิงเขาพระสุเมรุครับ
อยู่ใกล้มนุษย์ที่สุดนี้เอง แล้วเรื่องอายุไขล่ะคะ ได้ยินมาว่าเทวดานี้อายุยืนมากๆเลย
ใช่ครับ อายุขัยของเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกาเนี่ยคือ 500 ปีทิพย์ครับ
500 ปีทิพย์
ซึ่งก็มีการคำนวณเทียบกับปีมนุษย์ไว้คร่าวๆนะครับว่า 1 วัน 1 คืนบนสวรรค์ชั้นนี้เนี่ยเท่ากับ 50 ปีมนุษย์
โห วันเดียวเท่ากับ 50 ปี
ครับ ถ้าคิดตามนั้น 500 ปีทิพย์ก็จะเท่ากับประมาณ9 ล้านปีมนุษย์ครับ
9 ล้านปี นานมากๆเลยค่ะ นานจนจินตนาการตามไม่ถูกเลย แล้วอีก 3 ท่านในกลุ่มจตุโลกบาลมีใครบ้างคะ พอจะเล่าคร่าวๆให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ อีก 3 องค์ก็คือท้าวทศรัตน์ครับ ปกครองทิศตะวันออก มีเหล่าคนธรรพ์เป็นบริวาร
คนทันนักดนตรีสวรรค์
ใช่ครับ แล้วก็ท้าววิรูปักษ์ปกครองทิศตะวันตก อันนี้มีเหล่านาคเป็นบริวาร
อ๋อ ท่านนี้ดูแลนาค
ครับ แล้วก็องค์ที่คนไทยอาจจะคุ้นเคยมากที่สุด ก็คือท้าวเวสสวรรณหรือท้าวกุเวรครับผม ปกครองทิศเหนือ มียักษ์ระดับสูงเป็นบริวารครับ
แต่ละท่านก็มีอาณาเขต มีบริวารที่ดูแลต่างกันไป ชัดเจนดีค่ะ แต่ว่าบทบาทของท่านเหล่านี้เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของมนุษย์เราโดยตรงเลยไหมคะ นอกจากดูแลความสงบในทิศของตัวเอง
เกี่ยวข้องโดยตรงและสำคัญมากด้วยครับ ตามที่ปรากฏในพระไตรปิฎกอย่างเช่น จุตุมหาราชสูตรนะครับ แล้วก็งานวิจัยต่างๆ ก็ระบุตรงกันว่าท้าวมหาราชทั้ง4เนี่ยท่านมีวาระที่จะต้องตรวจตราดูความเป็นไปในโลกมนุษย์ครับ
ตรวจตราเรื่องอะไรเหรอคะ เหมือนมาสำรวจประชากรหรือเปล่าคะ
ไม่เชิงครับ แต่เป็นการตรวจดูเรื่องคุณธรรมความดีของมนุษย์มากกว่า
อ๋อ คุณธรรมความดี
ครับ โดยเฉพาะในวันธรรมสุวรรณะหรือวันพระนะครับ ทั้ง 8 ค่ำแล้วก็ 14 หรือ 15 ค่ำเหล่าทูตของท่าน หรือบางทีก็เป็นองค์ท้าวมหาราชเองเลย จะลงมาตรวจดูว่ามนุษย์ในโลกเนี้ยได้ประพฤติตนอยู่ในศีลในธรรมกันมากน้อยแค่ไหน
ดูเรื่องอะไรบ้างคะ
อย่างเช่นดูแลบิดามารดาไหม ทำบุญให้ทาน เกื้อกูลสมณพราหมณ์ หรือว่ารักษาอุโบสถศีลกันหรือเปล่าทำนองนั้นครับ
เหมือนเป็นหน่วยประเมินคุณธรรมของโลกมนุษย์เลยนะคะเนี่ย แล้วพอได้ข้อมูลแล้วท่านเอาไปทำอะไรต่อคะ
ท่านก็จะรวบรวมข้อมูลความดีงาม หรือบางทีก็ความไม่ดีงามเหล่านี้แหละครับ ไปรายงานต่อที่ประชุมของเหล่าเทวดาชั้นสูง ที่เรียกว่าสุธรรมสภา
สุธรรมาสภา
ครับ ซึ่งอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ที่สูงขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง มีท้าวสักกเทวราช หรือพระอินทร์เป็นประธานครับ
ค่ะ
ก็จะไปรายงานว่าในรอบที่ผ่านมาเนี่ย มนุษย์โลกมีแนวโน้มไปทางดีหรือว่าทางเสื่อม เราทวยเทพท่านจะได้แบบอนุโมทนาหรืออาจจะหาทางช่วยเหลือต่อไปครับ
โห ภาพของท้าววิรุฬหกในฐานะจตุโลกบาลนี่ดูเป็นเทพผู้ทรงธรรมมากๆเลยนะคะ มีระเบียบ มีแบบแผน มีความรับผิดชอบสูง ทำหน้าที่เหมือนผู้ตรวจการแผ่นดินฝ่ายธรรมะเลยนะคะ แต่รู้สึกเหมือนว่าจะมีอีกภาพลักษณ์หนึ่งของท่านที่คนเล่าขานกัน ซึ่งมันค่อนข้างจะ ต่างจากบทบาทนี้ไปเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ มีอีกเรื่องหนึ่งที่สร้างภาพจำท้าววิรุฬหกได้ชัดเจนไม่แพ้กันเลย ซึ่งเราได้ข้อมูลมาจากบทความในบล็อกดิตนะคะ ที่เล่าถึงบทบาทท่านในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ อันนี้ต้องย้ำกันก่อนนะคะว่า เป็นคนละจักรวาล คนละบริบทกับเรื่องในพระไตรปิฎกเลยนะคะ เป็นมุมมองที่อยู่ในวรรณคดีไทย ซึ่งก็ได้รับอิทธิพลจากคติพราหมณ์ฮินดูเป็นหลัก ถูกต้องครับ ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้เลย คือในเรื่องรามเกียรติ์เนี่ยท้าววิรุฬหกไม่ได้ถูกพูดถึงในฐานะผู้ปกครองกุมภัณฑ์แห่งทิศใต้เลยครับ แต่ท่านถูกนำเสนอในฐานะพญายักษ์ที่เป็นถึงเจ้าแห่งนาค แล้วก็ปกครองนครบาดาล ซึ่งเป็นโลกใต้พิภพไปเลยครับ
อ๋อ เปลี่ยนจากดูแลทิศใต้บนสวรรค์ชั้นแรก มาเป็นเจ้าแห่งบาดาลเลยเหรอคะ แถมไม่ได้ปกครองกุมภัณฑ์แต่เป็นเจ้าแห่งนาคแทน คือตัวตนนี่เปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะคะ แล้วในรามเกียรติ์เครื่องทรงหรือรูปลักษณ์ท่านเป็นยังไงคะ
ตามที่บรรยายไว้ในรามเกียรติ์นะครับ เครื่องส่งเครื่องประดับของท้าววิรุฬหกจะเกี่ยวกับนาคทั้งหมดเลยครับ ตั้งแต่ยอดมงกุฎ สังวาล ทับทรวง กำไลพาหุรัดไปจนถึงธรรมรงค์หรือแหวนนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ล้วนประดับด้วยนาคหรือทำเป็นรูปนาคเลยครับ คือบ่งบอกความเป็นใหญ่เหนือเหล่านาคอย่างชัดเจน
ภาพลักษณ์ดูยิ่งใหญ่ดูน่าเกรงขามไปอีกแบบเลยนะคะ แล้วในแง่นิสัยใจคอหรือบทบาทในเรื่องรามเกียรติ์ท่านเป็นยังไงคะ
จุดเด่นของท่านในรามเกียรติ์เลยก็คือความจงรักภักดีอย่างยิ่งยวดครับ ต่อองค์พระอิศวรหรือพระศิวะนะครับ เพื่อเข้าเฝ้าพระอิศวรถึง 7 ครั้งเลยทีเดียวครับ
ปีละ 7 ครั้ง เดินทางจากบาดาลไปเขาไกรลาสแสดงว่าต้องศรัทธาแล้วก็ภักดีมากๆ จริง ๆ ค่ะ แล้วเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้ท่านถูกจดจำในรามเกียรติ์คืออะไรคะ
มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างการเดินทางไปเข้าเฝ้าครั้งหนึ่งนี่แหละครับ ตามท้องเรื่องเล่าว่า วันนั้นท้าววิรุฬหกเดินทางไปถึงเขาไกรลาสพอดี แต่ว่าบังเอิญพระอิศวรไม่ได้ประทับอยู่ณที่นั้น
อ้าวไม่อยู่
ครับ ด้วยความเคารพอย่างสูงสุด แล้วก็อาจจะด้วยความไม่รู้ธรรมเนียมบนสวรรค์ดีนัก ท่านก็ค่อยๆไต่บันไดขึ้นเขาไปทีละขั้นทีละขั้น
ค่ะ แล้วยังไงต่อคะ แค่ไต่บันไดขึ้นไป
ไม่ใช่แค่ไต่ครับ แต่ท่านแสดงความเคารพแบบสูงสุดในทุกย่างก้าวเลย คือค่อยๆย่อตัวค้อมกายลงหมอบกราบไปทุกขั้นบันได
ทุกขั้นเลยเหรอคะ
ครับ ตั้งแต่ขั้นแรกจนถึงที่ประทับเลย แม้ว่าจะไม่มีองค์พระอิศวรอยู่ตรงนั้นก็ตาม คือเป็นภาพที่แสดงความภักดีนะครับ แต่อีกมุมก็อาจจะดูทุลักทุเลอยู่บ้าง
นึกภาพตามแล้ว โห เป็นความพยายามที่น่าทึ่งในความภักดีจริง ๆ ค่ะ แต่ก็แอบดูพิลึกนิด ๆ นะคะ แล้วเรื่องมันเกิดตรงไหนคะ
เรื่องมันเกิดตรงนี้แหละครับ คือมีตุ๊กแกตัวหนึ่งมันเกาะอยู่แถวนั้นพอดี
ตุ๊กแก
ครับ เห็นกิริยาท่าทางก้มๆเงยๆหมอบๆคลานๆของพญายักษ์ใหญ่เข้า ก็เกิดนึกขบขัน หรืออาจจะคึกคะนองขึ้นมา
ค่ะ
มันเลยร้องเสียง ตุ๊กแก ตุ๊กแก พร้อมกับพุงงกหัวขึ้นลงทำท่าล้อเลียนท้าววิรุฬหกครับ
อ้าว อะไรกันเนี่ย ตุ๊กแกตัวเล็กๆ กล้าไปล้อพญายักษ์เจ้าแห่งนาคเชียวหรือคะ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเลย แล้วท้าววิรุฬหกท่านรู้สึกยังไงคะ โดนแบบนี้เข้าไป
ท่านก็เงยหน้าขึ้นมาเห็น ว่าตัวเองกำลังถูกตุ๊กแกตัวกระจ้อยร่อยล้อเลียนอยู่ ก็รู้สึกว่าเป็นการหมิ่นเกียรติอย่างรุนแรงเลยครับ เหมือนถูกหยามในขณะที่กำลังแสดงความเคารพสูงสุดต่อสิ่งที่ท่านบูชา
อือหือ
ความโกรธก็เลยพลุ่งพล่านขึ้นมาทันที พอหันซ้ายหันขวาไม่เห็นองค์พระอิศวรอยู่ ซึ่งอาจจะห้ามปรามได้นะครับ ท่านก็เลยตัดสินใจทันที
ตัดสินใจทำอะไรคะ
ท่านถอดสังวานนาคครับ ซึ่งเป็นเครื่องประดับชิ้นสำคัญที่แสดงถึงอำนาจของท่าน แล้วก็ขว้างสุดกำลังเลยครับ เข้าใส่เจ้าตุ๊กแกตัวนั้นอย่างแรง
โอ้โห อารมณ์เดือดพล่านเลย แล้วผลลัพธ์ล่ะคะ ตุ๊กแกนี่คงไม่รอดแน่
ตุ๊กแกเนี่ยตายคาที่แน่นอนครับ แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้นครับ คือพลังมหาศาลของพญายักษ์บวกกับอารมณ์โกรธที่ใส่เข้าไปในการขว้างสังวานครั้งนั้น มันรุนแรงเกินกว่าแค่จะปลิดชีพตุ๊กแกตัวเล็กๆครับ
ๆ รุนแรงขนาดไหนคะ สังวานนาคคงไม่ใช่ของธรรมดา
รุนแรงถึงขนาดที่ว่าแรงปะทะแล้วก็แรงสะเทือนจากการขว้างสังวานนาคครั้งนั้นนะครับทำให้ยอดเขาไกรลาสที่ประทับขององค์พระอิศวรถึงกับทรุดเอียงไปเลยทีเดียว
ฮะ เขาไกรลาดเอียง เพราะแรงขว้างสังวานด้วยความโมโหของท้าววิรุฬหกเนี่ยนะคะ ไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะ
ใช่ครับ นี่คือจุดไคลแม็กซ์ของบทบาทท้าววิรุฬหกในรามเกียรติ์เลย หลังจากก่อเรื่องใหญ่โตด้วยความโกรธแล้วเนี่ย ท่านก็เกิดอาการหงุดหงิด อารมณ์เสียอย่างรุนแรง แล้วก็หันหลังเดินทางกลับเมืองบาดาลไปเลยครับ
กลับไปเลย
ครับ และนับจากนั้นท่านก็ไม่มีบทบาทใด ๆ ในเรื่องรามเกียรติ์อีกเลย บทบาทของท่านจบลงตรงนี้ แต่ว่าผลกระทบจากเหตุการณ์นี้นี่แหละครับ ที่มันส่งผลต่อไปอย่างมหาศาล
ตรงนี้แหละค่ะที่เรื่องทั้งหมดมันน่าขบคิดมากๆ เพราะการที่เขาไกรลาดเอียงนี่เอง กลายเป็นปฐมเหตุให้พระอิศวรต้องหาทางแก้ไข ต้องประกาศหาคนมีฤทธิ์มายกเขาให้กลับมาตรงเหมือนเดิม ซึ่งเหล่าเทพเทวดาก็ทำไม่ได้ สุดท้ายต้องไปพึ่งทศกัณฐ์พญายักษ์แห่งกรุงลงกา พอทศกัณฐ์ทำสำเร็จ พระอิศวรก็ประทานนางมันโท ซึ่งเดิมเป็นนางกำนัลของพระอุมาให้เป็นรางวัล และนางมันโทนี่เองที่กลายเป็นชนวนเหตุสำคัญนำไปสู่เรื่องรัก โลภโกรธหลง สงครามครั้งใหญ่ระหว่างพระรามกับทศกัณฐ์ในเวลาต่อมา คิดดูสิคะ จุดเริ่มต้นของมหากาพย์สงครามอันยิ่งใหญ่ มาจากการที่พญายักษ์ตนหนึ่ง โมโหที่ถูกตุ๊กตาตัวเล็กๆ ล้อเลียน มันช่างไม่ธรรมดาจริง ๆ ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราเห็นภาพท้าววิรุฬหกสองภาพที่แบบต่างกันชัดเจนมากๆเลยนะคะ ภาพแรกคือ เทพผู้ยิ่งใหญ่ หนึ่งในจตุโลกบาลผู้ทรงธรรม มีหน้าที่รับผิดชอบสูงส่ง ตรวจตราดูแลโลกตามระเบียบ แต่อีกภาพคือพญายักษ์เจ้าแห่งนาคในวรรณคดี ผู้มีอารมณ์โกรธรุนแรง ควบคุมตัวเองไม่ได้เมื่อถูกยั่วยุเพียงเล็กน้อย จนการกระทำชั่ววูบนั้นส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง ยาวนานอย่างไม่น่าเชื่อเลย แล้วทั้งหมดนี้เราพอจะตีความหรือมองในมุมไหนได้บ้างคะ
ครับ ประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ก็คือการดำรงอยู่ของเรื่องเล่าที่มันแตกต่าง หรือกระทั่งบางทีขัดแย้งกันเกี่ยวกับบุคคลหรือเทพองค์เดียวกันเนี่ยแหละครับ มันสะท้อนให้เห็นว่าตำนาน ความเชื่อ หรือเรื่องเล่าต่างๆ เนี่ยมันไม่ได้หยุดนิ่งตายตัวนะครับ แต่มันถูกตีความ ถูกปรับเปลี่ยน ถูกเล่าใหม่ไปตามบริบททางวัฒนธรรม สังคม แล้วก็จุดประสงค์ของผู้เล่าที่ต่างกันไป
อ๋อค่ะ
อย่างในคติพุทธที่เน้นเรื่องธรรมะ ระเบียบของจักรวาล ท่านก็เลยเป็นโลกบาลผู้ทรงคุณธรรม แต่พอมาอยู่ในรามเกียรติ์ซึ่งเป็นวรรณคดีที่ต้องการความสนุกสนาน ตื่นเต้น มีปมขัดแย้งเพื่อขับเคลื่อนเรื่องราว ท่านก็เลยถูกมอบบทบาทที่มันขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ความรู้สึกมากขึ้น มีความเป็นมนุษย์ปุถุชนมากขึ้น แม้ว่าจะเป็นยักษ์ก็ตามอะครับ
การตีความที่หลากหลายตามบริบทนี่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะทำให้เห็นว่าเรื่องเล่ามันมีชีวิตของมันเองนะคะ แล้วถ้าเราลองมาถอดบทเรียนจากเรื่องราวทั้งสองขั้วของท้าววิรุฬหกละล่ะคะ โดยเฉพาะถ้ามองในมุมของผู้ฟังที่เป็นคนวัยทำงานวัย 30-40 ที่กำลังเจอความท้าทายมากมายในชีวิต เรื่องนี้พอจะให้แง่คิดหรือบทเรียนอะไรที่จับต้องได้บ้างไหมคะ
มีหลายประเด็นเลยครับ ที่ผมคิดว่าน่าจะเชื่อมโยงกับประสบการณ์ของคนวัยนี้ได้ดีทีเดียวครับ ประเด็นแรกเลย ที่น่าจะกระแทกใจที่สุดก็คือเรื่องการจัดการกับอารมณ์โกรธและผลที่ตามมาครับ
อันนี้น่าจะโดนใจหลายคน
ใช่ครับ เรื่องในรามเกียรติ์นี่คืออุทาหรณ์ชั้นเยี่ยมเลย ความโกรธที่มันปะทุขึ้นมาจากเรื่องเล็กน้อยมากๆ คือการถูกตุ๊กแกล้อเนี่ย ซึ่งถ้ามองผิวเผินมันแทบไม่มีสาระอะไรเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่พอถูกกระตุ้นในสถานการณ์ที่เปราะบาง คือกำลังแสดงความเคารพสูงสุดอยู่เนี่ย มันกลับนำไปสู่การกระทำที่รุนแรง แล้วก็ส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ยาวไกล ชนิดที่เจ้าตัวก็คาดไม่ถึง
เขาไกรลาดเอียงเลยนะคะ
ใช่ครับ เขาไกลลาสเอียง กลายเป็นปฐมเหตุสงครามรามเกียรติ์ไปเลย สำหรับคนวัย 30-40 เนี่ย ที่ชีวิตมักจะเต็มไปด้วยแรงกดดัน ความคาดหวังสูง ทั้งจากงาน ทั้งจากครอบครัว อาจจะเจอเรื่องกระทบกระทั่งบ่อยๆ เจอคำพูดไม่เข้าหู เจอลูกน้องไม่ได้ดั่งใจ เจอเพื่อนร่วมงานขัดคอ การตระหนักว่า แม้จุดเริ่มต้นของความโกรธมันอาจจะเล็กน้อยนะ แต่ผลลัพธ์ของการระเบิดอารมณ์ออกไปโดยขาดสติยั้งคิดเนี่ย มันอาจจะใหญ่หลวงกว่าที่เราคิดไว้มาก การฝึกรู้ทัน แล้วก็จัดการกับอารมณ์โกรธ จึงเป็นทักษะที่สำคัญมากๆครับ
จริงอย่างยิ่งเลยค่ะ บางทีเราคิดว่า เอ้ยก็แค่เรื่องเล็กน้อยน่าแต่พอปล่อยให้อารมณ์พาไป มันอาจจะทำลายความสัมพันธ์ ทำลายหน้าที่การงาน หรือสร้างปัญหาใหญ่ตามมาได้ง่าย ๆ เลย บทเรียนนี้ชัดเจนมากค่ะ มีประเด็นอื่นอีกไหมคะ
ประเด็นถัดมาผมคิดว่าเป็นเรื่องบทบาท ความรับผิดชอบแล้วก็แรงกดดันครับ
ค่ะ
คือในฐานะจตุโลกบาลตามคติพุทธเนี่ยท้าววิรุฬหกมีภาระหน้าที่ที่ชัดเจน แล้วก็ยิ่งใหญ่ คือดูแลความสงบเรียบร้อยของโลกทิศใต้ ตรวจตราคุณธรรมมนุษย์ มันก็คล้ายๆกับคนวัย 30-40 นะครับ ที่มักจะก้าวขึ้นมารับบทบาทความรับผิดชอบที่หนักหน่วงขึ้น
ใช่ค่ะ ทั้งในงานและครอบครัวเลย
ครับ เป็นหัวหน้างาน เป็นผู้จัดการ เป็นผู้บริหาร หรือเป็นเสาหลักของครอบครัว ต้องดูแลพ่อแม่ ดูแลลูก การทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ แต่เรื่องราวของท่านก็อาจจะเตือนใจเราว่า แรงกดดันจากความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่นี้ หากไม่ได้รับการจัดการที่ดีหรือว่าขาดสมดุลเนี่ย ก็อาจจะทำให้เราเปราะบางต่อสิ่งเร้าเล็ก ๆ น้อยๆ ได้ง่ายขึ้น จนอาจนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาดได้ เหมือนที่ท่านในรามเกียรติ์อาจจะหมกมุ่นกับความภักดีจนเกินพอดี จนกระทั่งเรื่องเล็กน้อยมาสะกิดต่อมความโกรธได้ง่าย ๆ นะครับ
การหาสมดุลระหว่างการทุ่มเทให้กับความรับผิดชอบ กับการดูแลสภาพจิตใจตัวเองไม่ให้เปราะบางเกินไปนี่สำคัญมากจริง ๆ ค่ะในวัยนี้ แล้วเรื่องความภักดีล่ะคะ ที่ดูเหมือนจะเป็นคุณธรรม แต่ก็นำมาซึ่งปัญหาได้เหมือนกัน
ใช่ครับ นั่นคือประเด็นเรื่องความภักดี การแสดงออกและวิธีการครับ คือความจงรักภักดีของท้าววิรุฬหกต่อพระอิศวรเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีงามในตัวเองนะครับ
ค่ะ
แต่การแสดงออกซึ่งความภักดีนั้นเมื่อถูกทดสอบด้วยการถูกลบหลู่คือโดนตุ๊กแกล่อขณะกำลังแสดงความเคารพเนี่ยท่านกลับเลือกวิธีการที่รุนแรง คือการใช้กำลังและความโกรธเข้าตัดสิน
อือหือ
ซึ่งสุดท้ายมันไม่ได้แก้ปัญหา แต่มันกลับสร้างปัญหาที่ใหญ่กว่าเดิมมหาศาลเลย นี่อาจจะเทียบได้กับการที่เราต้องการปกป้ององค์กร ปกป้องทีม หรือปกป้องหลักการที่เรายึดถือ ซึ่งเป็นเจตนาที่ดีนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเราเลือกใช้วิธีการที่ก้าวร้าว รุนแรง หรือใช้อารมณ์เป็นใหญ่เนี่ย มันอาจจะส่งผลเสียมากกว่าผลดี กลายเป็นการทำลายชื่อเสียง หรือสร้างความขัดแย้งที่ไม่จำเป็นขึ้นมาแทน การเลือกวิธีการที่เหมาะสมในการแสดงออกถึงความเชื่อหรือความภักดี จึงสำคัญไม่แพ้ตัวความเชื่อนั้นเองครับ
เหมือนคำพูดที่ว่า เจตนาดีแต่วิธีการผิดก็สร้างปัญหาได้ใช่ไหมคะ น่าคิดมากเลยค่ะ
ประมาณนั้นเลยครับ และประเด็นสุดท้ายที่ผมคิดว่าสำคัญ ก็คือการยอมรับความซับซ้อนในตัวเองและผู้อื่นครับ
ความซับซ้อน
ครับ การที่ท้าววิรุฬหกมีภาพลักษณ์ที่ต่างกันสุดขั้วถึงสองแบบ ด้านหนึ่งคือเทพผู้ทรงธรรม มีวินัย มีหน้าที่ แต่อีกด้านคือยักษ์ที่โมโหที่ก่อเรื่องใหญ่โตเนี่ย มันสะท้อนความจริงอย่างหนึ่งว่า ไม่ว่าจะเป็นเทพในตำนาน หรือมนุษย์ปุถุชนอย่างเราๆเนี่ย ก็ล้วนมีหลายมิติ มีทั้งด้านสว่าง ด้านมืด มีทั้งความเข้มแข็ง และจุดอ่อน มีทั้งเหตุผลและอารมณ์ปะปนกันไป ไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอกครับ
จริงค่ะ
การเข้าใจและยอมรับความซับซ้อนนี้ในตัวเองเนี่ย ช่วยให้เราไม่กดดันตัวเองจนเกินไป และการเข้าใจสิ่งนี้ในผู้อื่น ก็ช่วยให้เราตัดสินคนอื่นน้อยลง มีความเห็นอกเห็นใจมากขึ้น ลดความคาดหวังที่อาจจะไม่สมจริงลง แล้วก็ทำให้เราอยู่ร่วมกับความไม่สมบูรณ์แบบของโลก และผู้คนได้ดีขึ้นครับ
เป็นมุมมองที่ช่วยให้เราเข้าใจตัวเองแล้วก็คนรอบข้างได้ลึกซึ้งขึ้นมากเลยค่ะ โดยเฉพาะในวัยที่ต้องปฏิสัมพันธ์กับผู้คนที่หลากหลาย มีความคาดหวังสูง การเข้าใจความซับซ้อนนี้คงช่วยลด ความขัดแย้ง ลดความผิดหวังไปได้เยอะทีเดียวค่ะ วันนี้เราก็ได้ดำดิ่งลงไปในเรื่องราวของท้าววิรุฬหกจากหลากหลายมิติกันพอสมควรเลยนะคะ ตั้งแต่บทบาทในฐานะหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลผู้ยิ่งใหญ่ ผู้พิทักษ์ทิศใต้ ตามคติพุทธ ที่มีหน้าที่ตรวจตราดูแลความเป็นไปของโลกมนุษย์ ไปจนถึงอีกบทบาทที่น่าตื่นตะลึง ในฐานะตัวละครสำคัญผู้จุดชนวนเหตุการณ์ในรามเกียรติ์ที่ความโกรธเพียงชั่ววูบส่งผลสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั้งเรื่องราวเลยค่ะ
ใช่ครับ เราเห็นภาพที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลย ด้านหนึ่งคือเทพที่มีอำนาจ มีภาระหน้าที่ตามระเบียบ แต่อีกด้านคือตัวตนที่ขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่รุนแรง แล้วก็ผลลัพธ์อันยิ่งใหญ่ที่ตามมาจากการกระทำนั้น ซึ่งทั้งสองภาพต่างก็ให้แง่คิดที่น่าสนใจในแบบของตัวเองครับ
ก็หวังว่าการสำรวจเรื่องราวชีวิต และบทบาทของท้าววิรุฬหกในวันนี้ จะมอบทั้งความรู้ ความเพลิดเพลิน แล้วก็อาจจะจุดประกายความคิดบางอย่างให้กับผู้ฟังนะคะ โดยเฉพาะแง่มุมเกี่ยวกับการรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเอง ความสำคัญของบทบาทหน้าที่ แล้วก็ผลกระทบที่อาจคาดไม่ถึงจากการกระทำของเราเอง แม้จะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยในตอนแรกก็ตามค่ะ
และบางทีนี่อาจจะเป็นคำถามทิ้งท้ายให้เราลองกลับไปใคร่ครวญกันดูนะครับ ในเมื่อแม้แต่เทพในตำนานอย่างท้าววิรุฬหก ผู้มีสถานะและหน้าที่อันทรงเกียรติ ก็ยังแสดงให้เห็นถึงมิติที่ขัดแย้งภายใน มีทั้งด้านที่เป็นระเบียบ และด้านที่พลุ่งพล่านด้วยอารมณ์ แล้วในชีวิตจริงของเราล่ะครับ เราตระหนักรู้ถึงด้านมืด หรือจุดเปราะบางทางอารมณ์ที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเราเองมากน้อยแค่ไหน แล้วเราจะมีวิธีจัดการกับมันอย่างไร เพื่อไม่ให้มันเผลอเข้ามาควบคุมการกระทำของเรา จนนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เราเองก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น เหมือนดังเรื่องราวของท้าววิรุฬหก ที่ต้องจบบทบาทไปเพราะความโกรธเพียงครั้งเดียว
เป็นคำถามที่ชวนให้สำรวจตัวเองได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามการพูดคุยเจาะลึกของเรานะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าการเล่าเรื่องวันนี้ให้แง่คิดคุณผู้ฟังในการใช้ชีวิตได้ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์หรือพิมพ์คอมเมนต์และกด Subscribe ช่อง nithaninlife เล่าชีวิตในนิทานด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนถัดไป ขอบคุณและสวัสดีครับ